Hello สวัสดีครับอยู่กับอะฮอยนะวันนี้อยู่กับ ตัวใครวะเนี่ย <laughs> ตัวใครวะเนี่ยก็ไม่รู้นะครับผมวันนี้ผมยืมตัวเขามาเนาะก็เป็นสายนักฆ่านะครับผมก็ นะครับยืมตัวมานะครับ ก็เอามาเล่นนะครับ ก็วันนี้อยู่กับสายนักฆ่านะครับ ของงบประมาณแค่เขาบอกว่าอยู่ที่งบอยู่ที่ M สิบ สิบ M มั้ง น่าจะสิบ เอ่อรวมเบ็ดเสร็จเขาบอกว่า สิบสาม M นะครับของพวกนี้ครับเบ็ดเสร็จมาที่ สิบสาม M นะครับ ดาบ ห้า ปีนะครับ status ตามนี้ หินกาไวมอนนะครับผมเรามาดูที่ของแล้วก็ดาบมีดนะครับ มีดชั้นเทวเทวดาครับตกสวรรค์นะ เทวดาตกสวรรค์นะครับ เอ ที เค สามความเสียหายคีสามเนาะ ก็อยู่ที่ชุดนะครับ ปีกมันบวก S นะครับ นะครับออฟตามนี้เลยนะครับผมก็เป็นนิวท็อกนะครับ หมวกหมีบวกเก้านะครับ วันเดอร์ครับวันเดอร์ลิงครับ แล้วก็แหวนมาคิน่านะครับ ส่วน ชุดก็บวก เอ ที เค นะครับ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของ A ของอันนี้กาชานะ อันนี้บวกตีไว สองเปอร์เซ็นต์ ครับ ตีฟื้นฟูมานาอีก หก นะครับ ก็นี่นะครับ บวก เอ ที เค นะครับ อีก สองเปอร์เซ็นต์ แล้วตีฟื้นฟูมานา auto นะ ของก็ประมาณนี้เราไปดูที่ status เนาะ อันนี้มันรีวิวสายนักฆ่าเนาะ เห็นผมลอง test ๆดูนะก็แทงเป็นล้านนะครับ แทงวัวนี่เป็นล้านเลยนะ อืม ขนาดเขาบอกว่า เออ อันนี้คือใส่ skill คือลง skill ผิดนะครับ status เขาอัพตามนี้เนาะ เวลอยู่ที่ สองร้อยสิบเจ็ดเนาะครับ skill นะครับ skill ครับ อัพตามนี้เลยเนาะ นะครับผม แนะนำอัพนี้เป็นสิบนะ แนะนำนะครับ อันนี้แนะนำ อันนี้ก็อัพตามนี้เนาะ ส่วนสายธนูอัพตามนี้เลยนะครับผม อันนี้ อันนี้ไม่แนะนำให้อัพมั้ง ไม่แนะนำเนาะ อันนี้ไม่แนะนำนะครับ เก็บ status ไว้ดีกว่าเนาะ อันนี้ก็เขาบอกว่า status หรือไออันนี้ไม่พอนะครับ ก็เอามาแค่สองนะครับ แนะนำให้อัพเป็นสิบนะครับผม ผมแนะนำให้อัพเป็นสิบเลยนะครับผม อันนี้ก็อัพตามนี้เลยนะครับผม บางส่วนเขาก็อัพไม่ถูกเนาะ อันนี้ก็นี่ครับ อันนี้คือเขาบอกว่าอัพอันนี้อัพไปตั้งแต่ตัวเก่าแล้วเขาไม่ได้รีนะครับ ผมก็ นะผมมันก็อยู่ที่นี้เนาะ เป็นมันเม็ดสองมือเนาะ นะครับ ก็อัพตามนี้เนาะ อันนี้แนะนำให้เป็นอัพนี่ครับ บูชิโดนะครับ กับอันนี้นะครับ ชู ชูคุจินะครับ ชูคุจินะครับผม ไม่อัพแค่สองอันนี้พอนะครับ ไออันนี้ไม่ต้องอัพนะครับผม นะครับ แนะนำให้เป็นอัพเป็นเกาะเบาเวลาอันนี้นะ เกาะเบาดีกว่านะ ก็หอกก็สายหอกก็ประมาณนี้เลยนะครับผม นะครับ ประมาณนี้เลย แนะนำนะครับสายนี้นะครับ เอ้ย skill ลืมลืม skill อีกอันหนึ่งนะ เออของนักฆ่านี่ครับนักฆ่านะครับ อัพตามนี้เลยนะครับ ย้ำนะครับว่าอัพตามนี้เลยนะครับ ของอันนี้ครับ นะครับ ส่วน เอออาหารก็ขอกินตามนี้เนาะ นี่ผมกินตามนี้เนาะ เรามาลองกันเลยนะครับเราจะเปิดเป็นอันนี้เลย แชทนะครับเอ่อการต่อสู้นะถ้าเล่นกากอะไรก็ขออภัยด้วยเนาะ ก็ เดี๋ยวนะ ผมหายคอมโบไม่ต้องเนาะ ความเสียหายที่ได้รับก็ไม่ต้องนะครับผม อันนี้ก็จะตัดให้เป็นแบบช้าๆนะครับ ครับเราไปหาน้องวัวกันเลยนะครับ อันนี้ผมก็เล่นนักฆ่าไม่ค่อยเก่งไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่เนาะเดี๋ยว หาวัวสีแดงก่อนอ่าเจอละ ในหน้าจอมันชอบปรับลดแสงเองวะเนี่ย ครับ ปรับนะครับ รอให้สายนี้นะครับแนะนำต้องเอาแทงไปด้วยนะ ถ้าไม่เอาแทงไปนี่คือชิบหายไปปวกกันเลยทีเดียวนะครับผม ต้องพยายามลดทำนะครับเพราะเพราะ skill นี้มันจะมีผลนะครับ นี่ครับ นี่ครับเราจะโดนตีนะครับ แทงไม่ดึงไปสักทีเนาะ เราเช็คง่ายๆว่าถ้าถ้าแทงดึงไปแล้วอ่ะอันนี้เวลาจบไอ้ไอ้สีดำๆข้างบนอ่ะมันจะเพิ่มนะครับ เราก็โดดหลบเลยแดบเลยครับ พยายามนะครับสายนี้ต้องแทงข้างหลังบอนะ พยายามนะครับหลบก่อน อันนี้ผมทำไมถามว่าทำไมผมไม่เล่นติดต้นไม้อ่ะเพราะเพราะผมเอาแทงมาด้วยครับ แทงไปหนึ่งทีครับเก้าแสนนะครับ เบาๆเบาๆเนาะ ไอ้กระตุกนิดหน่อยครับ เป็นไรไม่รู้อยู่ในที่ร้อนมั้ง นี่ครับแทงไปอีกหนึ่งล้านครับเบาๆครับ งบงบงบก็ไม่ได้แรงนะครับแต่ก็แทงเบาๆนะครับผม แค่ไม่ต้องทำอะไรมากครับเดินเข้าไปทางหลังแทงครับหนึ่งล้านอีกทีนึง แล้วก็แทงเบาๆอยู่ที่เบาๆอยู่นะ เราลองเป็นเมทิโอบ้างครับว่าจะแรงแค่ไหน ตุ้มซัดไปครับเจ็ดประมาณเจ็ดแสนนะถึงแปดแสนได้นะครับผม ขนาด นี่โอ้โดนโดนมอนตีนะมอนธรรมดานะครับใช้แทงแบบนี้ก็ นี่ครับ ก็ damage โดยรวมก็ถามว่าแรงไหมก็แรงอยู่พอสมควรนะครับดูครับ damage ที่สร้างนะครับ แทงเนี่ยจะเป็นล้านตลอดเลย นี่ครับเราเคลียร์ไปก่อน แทงนี้แปดอันนี้คือนี่ครับ damage นี่คือไม่ต่ำกว่าแปดแสนนะเก้าแสนเนี่ย โอ้โห เจ็ดแสนอย่างเงี้ยแปดแสนเนี่ยถ้ารวมๆก็เกือบแปดแสนเลยเนี่ยทำเป็นเล่นไปนี่แทงไปล้านสองครับ นี่ครับ แทงอีกล้านนะครับ ก็รวม นี้ก็ แทงเบาๆนะครับรออีกตัวนะครับผม แต่ mana มันคงไม่คงที่นะยังไม่ได้โชว์ skill นี้เลยนะ อันนี้โดนตีก่อนนะโดนมอนธรรมดาตีอะ เล่นยากพอควรนะ นี่คือเราเลี้ยงมะนาวก่อนเนาะ หาต้นไม้ยึดก่อนกู นะครับผม ไม่จะทะลุต้นไม้มานี่หาแดกเลยนะ ว่าโดน skill แล้วแหละดูจากทรง เอาไม่โดนเช หันหลังนี้ก็แทงไม่ดีครับรออะไรล่ะครับเก้าแสนหน่อๆนะ ก็โดนเบาๆไปเนาะ ขนาดแทงมาเหมือนผมไม่ได้ใช้แทงอะ ที่ว่าผมเอาแทงมาเนี่ยผมจะใช้ skill ไอ shadow นะเวลาเวลา def อะมันมันจะทำ damage ประมาณสักสามสี่แสนมั้งแค่แค่กระโดด def เฉย อันนี้แทงแม่งไม่ทำงานเลย <laughs> นะครับผม อุ้ยก็โอ้ยโอ้ยแรงกันเนี่ยแรงเหมือนกันนะเนี่ยฮัลโหล นะครับผมถ้าผมเคยลองอีโกนอยนะ ผมอยากลองไปลองอีโกนอยนะ ถ้าผมเดี๋ยวว่าจะไปลองอยู่แต่ไม่รู้ว่าแบบ damage มันจะจัดจ้านเท่านี้ปะ ว่าจะลองจับนะครับไปลงอีโกนอยดูนะครับของสายนักฆ่านะใครอยากให้ผมรีวิวอะไรเพิ่มเติมก็แนะนำมานะครับผมก็ นี่ครับ นี่ครับเบาๆครับก็แทงเป็นล้านนะ ก็เบาๆครับแทงเป็นล้านอันนี้คือ skill ไม่ครบเนาะอันนี้ skill ไม่ครบนะ อันนี้อันนี้อันนี้ผมยังไม่ได้เปิดอ่ะลองเปิดอันนี้ลองเปิดอันนี้ก่อน อันนี้ลองแบบ เปิดแบบนี้เลย นี่ครับเปิด skill นะครับผม ลองอันนี้อันนี้มันจะเพิ่ม เอ ที เค นะนี่หน่อยแนะนำว่าหน่อยเดียวเองอะ เนี่ยเอออันนี้มันหันไปเล่นอันนี้ละเนี่ยผมจะ skill นี้ให้ดูปุ๊บเวลา def แทงเจ็บมากบอกเลย ดอกละสามหมื่นอะสิบสิบรอบอะ บอกเลยแทง เอาแทงดิรอรออะไรละรู้นี่ อันนี้ขนาดมีอันนี้นะ ก็ถามว่าเบามันก็ มันก็ มันก็ไม่เบานะ อันนี้ไม่ได้โดนหลังนะถ้าแดงโดนหลังมันต้องหลังจังๆเลยนะครับ ถ้าแดงโดนหลังเนี่ยคือล้านขึ้น อันนี้แค่สไลด์ผ่านนะ skill ถือว่าแรงพอควรนะครับผม ถ้ารวมกับปลาย skill ของมาชิดไออันนี้ด้วยก็น่าจะแรงอยู่นะ buff บ้านนี่ บ้านบ้านนี่แนะนำให้เป็น buff อันนี้ด้วยนะครับ เป็น buff ของอะไรวะ ของตีแล้วเพิ่ม mana ดีกว่า ครับผมแค่นี้นะครับ ทำมาแรงไหมก็ อืมก็แรงนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ พอแค่นี้ก่อนนะครับก็คลิปมันก็ยาวเนาะตั้งเก้านาทีนะก็มาระบายไอ อธิบายให้เกือบหมดนะครับผมว่า skill มันใช้ยังไงยังไงนะครับ โดดแทงให้โดนหลังก็พอแล้วครับติดล้านอยู่แล้วครับ โดดครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บสำหรับคลิปนี้ก็ see you again next time นะครับ goodbye นะครับผม อู้ อู้ ชั่วไม่โดนวะ ไปแล้วบ๊ายบายจึ๊บเอ้ยเบาเกินหกแสน อันนี้ยังไม่ได้บัฟนะเนี่ย <laughs> ไปแล้วบ๊ายบายบ๊ายบาย